เล่าเรื่องสั้นที่มีคติ
ขั้นที่สี่
สอนใจ ใช้เวลาประมาณ
ขั้นแรกเปิดกอง
ห้านาทีแต่แล้วขั้นสุดท้ายก็คือปิดประชุมกองก็ออกไปปิด
ขั้นที่สองเกมขั้นที่สามเข้าท้าย ขั้นที่สี่นี่เล่าเรื่องสั้น
ครับตอนนี้ขอเรียนเชิญพันสุกิจครับ
เอาเรื่องสั้น สำหรับเด็กกับของพวกลูก อาจจะต่างกันบ้างนะเพราะความเข้าใจมันต่างกัน เอามีชายคนหนึ่ง ขับรถ ไปตามถนน พอไปแล้วไปเจอเหตุการณ์สามอย่างอยู่ตรงหน้า อยู่ริมถนน หนึ่ง ในป้ายที่ รอผู้โดยสารนะ จะเจอคนแก่ คล้ายๆกับจะ ป่วยหนัก แล้วก็ไปเจอหมอ หมอก็คนนั้นเคยช่วย ตัวเองผ่าตัดตัวเองรอดตายเพราะหมอ สาม ในจุดเดียวกันก็ไปเจอคนรัก คนที่เรารัก หนึ่งเจอคนแก่สองเจอหมอหมอก็เคยมีพระคุณต่อเรา เคยผ่าตัด เคยช่วยเราพูดง่ายถ้าไม่มีหมอก็ ไม่รอด แล้วก็ไปเจอคนที่เรารัก ถามว่า จะช่วยใครก่อนจะเอารถยนต์ที่เราขับไปช่วยใครก่อน ช่วยใคร เอาใครว่า ช่วยหมอ เหตุผล ช่วยหมอก่อน เราจะ เอาหมอขึ้นรถก่อนใช่ไหม รับหมอไปก่อน คนแก่กับคนรักช่างมัน เอาช่วยใคร อะ หมอ เอาใครเห็นว่า ช่วยคนแก่ ยกมือ เออ เอามือลงเพราะอะไร อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน มันบ่แน่หรอกเด็กน้อยตายก่อนผู้เฒ่าก็มี เอาใครเห็นว่าจะต้อง ช่วยคนรักยกมือ มือลง
คือประโยค
ใครเห็นว่าไม่แน่ใจยกมือ ไม่รู้จะช่วยใคร ไม่รู้ซื่อๆเอา คนแก่น่าสงสารไหม หมอ น่าเห็นใจไหม คนรักล่ะ <laughs> เอาอันนี้เป็นนาทีวัดใจ นิทานเรื่องนี้นาทีวัดใจของตัวเอง นะครับ เพราะทุกคนก็มีบุญคุณต่อเรา แล้วแต่เหตุผล แต่ คำเฉลย แต่ยังไม่ถูกนักหรือยังไงก็แล้วแต่เขาบอกว่า เราขับรถไป จอดรถซะ แล้วก็เอากุญแจน่ะ มอบให้แก่หมอกุญแจรถแล้วตัวเองก็เดินเอาครับ อ้าว เป็นกลางไหม เอากุญแจรถก็อยู่กับหมอ ก็แล้วแต่หมอจะ เอาใครไปล่ะเอาก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ